สวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับ เราอยู่ที่เทศบาลตำบลหนองบอนนะครับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ วันนี้แดดออกดีนะครับเพิ่งหมดพายุไปเมื่อวานนี้เองนะครับวันนี้แดดเพิ่งมานะครับ ทีมงานก็ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับดูนะครับเริ่มวางไวเมดวันนี้มีการโหลดปูนนะครับ ฮะ ในเรื่องของงานปูนนะครับตัวนี้ฮะทีมพี่จำลองนะครับเป็นคนจัดการนะครับงานปูนงานเสาทั้งหมดนะครับ งานปูนงานตั้งเสาปูนทั้งหมดพี่ทีมพี่จำลองหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ ข้างในก็จะเหลือไว้พื้นที่ไว้สำหรับเทปูนนะครับเดี๋ยวปรับดินอีกทีนึงนะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นงานเหล็กนะครับ งานเหล็กนะครับวันนี้ก็ทำงานได้เต็มที่เลยครับทำตั้งแต่เช้าไม่หยุดเลยครับตอนนี้ ไหวไหมพี่จำลองวันนี้เทปูน เหลือแค่2เสาเองนะเทเสาอีก2เสาเองแล้วก็แผ่นปูนนี้ก็จบแล้ว จบงานปูนแล้วงานต่อไปก็เป็นในเรื่องของการทำคันหินนะครับ คันหินเสียบเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานเหล็กว่าพร้อมที่จะขึ้นกันเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าเราทำเสาเสร็จนะครับก็มีระยะบ่มปูนนะครับอย่างน้อย15วันนะครับ ทัดหนึ่ง ที่เราทำนะครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับเพื่อที่จะอีก15วันเราจะต้อง ตั้งขึ้นทัดหนึ่งนะครับ ลุมกันเลยนะครับวันนี้เขาลุมกันเลยนะครับ ทัดหนึ่งมีการประกอบแล้วครับเตรียมแล้วครับช่าง1 2 3 4 5 5ชุดแล้วนะครับทัดหนึ่ง5ชุดแล้วใช่ไหมครับช่าง
ครับผม
อีก15วันตั้งไหม ตั้งเลยนะ โอ้โห15วันจะยกนะครับบ่มปูนเสร็จพอดีนะครับ บ่มเสาปูนเสร็จพอดี
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาเครนมาพลิกให้หน่อย
ได้ครับผม พลิกจะไปพลิกระหว่างตำแหน่งไหนตำแหน่งนู้น
พลิกกลับไปดีก่อน
กลับไปธรรมดา คือไม่พลิกวางตรงนู้นแล้วก็เชื่อมตรงนู้นไหม
ก็ได้ครับก็ได้เหมือนกัน
ตรงนู้นมันก็หิ้วง่ายนะเทเคมันหิ้วง่ายนะ
ระยะไป
มันเป็นระยะนะหยิบแล้วยกนะ ตรงนั้นวางได้เนี่ยพอเสร็จตรงนี้วาง ทำพลิกเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับจิ๊กแล้วเราแค่พลิกอย่างเดียวพลิกก็เชื่อมแข็งอย่างเดียว โอเคเยี่ยมเลยครับโอ้โหทำงานแบบ โอ้โห สุด <laughs> สุดยอดได้เดี๋ยวโหลดปูนก่อน สุดยอดเลยครับเนี่ยทีมงานนะครับก็คือวางเป็น step ที่มันต่อกันได้พอดีเลยนะครับผมบอกเลยนะเสาเสร็จนะทีมเหล็กรอระยะบ่มปูนระยะบ่มปูนปุ๊บทัดหนึ่งเสร็จทัดหนึ่งเสร็จก็ยกในระยะเวลาที่บ่มปูนเสร็จนะครับผม ติดตั้งเพจและยกเลยนะครับ นี่ฮะใกล้แล้วครับใกล้เสร็จเต็มทีครับถึงบอกว่างานขนาดฝนตกขนาดนี้เราไม่ได้เลทเลยนะครับ เรายังอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ฮะ เรามาดูกันครับ นี่ฮะพ่นสีนะครับสีรองพื้นนะครับตัวนี้เป็นสีรองพื้นนะครับต้อง มีฝนนี้ต้องพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับเพื่อกันสนิมครับ สีรองพื้นกันสนิมเป็นสี red oxide นะครับ red oxide ครับผมเนี่ยฮะเสาปูนเนี่ยเหลืออีก2เสานะครับที่บอกว่าเหลืออีก2ต้นก็คือ2ต้นนี้วันนี้เทกันนะครับ ประกอบจิกหน้างานนะครับเนี่ยฮะใครจะทำโครงเหล็กโครงหลังคานะครับ ต้องมีพื้นที่เผื่อไว้ให้หน้างานนิดนึงนะครับพื้นที่แคบมากก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องมีพื้นที่เพื่อประกอบนะครับอย่างหลังคาโค้งแบบนี้ต้องมีพื้นที่นะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่การดัดเหล็กการประกอบเหล็กจะยากนะครับ ก็สามารถวางแผนได้ครับปรึกษากันได้ นะฮะตัวนี้ครับโอเคครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากครับ